นครดีออกไซด์ขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงนะครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอด ขอบคุณรู้ใจประกันภัยบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลมและคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มจะขยับเข้าหาบ้างแล้วนะครับเพชรแสนแสบ ขยับเข้าไปมีเจาะยางต่อยหมัด ดูว่าสู้ศึกเองก็ปักหลักนิ่งนะครับไม่หนีนะครับแล้วก็เจาะยางโต้คืนเอาใครจะทนกว่ากันโอ้โหจังหวะบวกหมัดบวกศอกนี่ถือว่าน่าหวาดเสียวเลยนะครับมวยคู่นี้อยู่ที่ว่าใครจะพลาดเอาต่างฝ่ายต่างโดนนะครับ
ต่อยลำตัวครับสู้ศึก เพชรแสนแสบก็เตะคืนเลยครับเอาต่างคนต่างออกแข้งครับ ใจตรงกัน แข้งขวาไปครับหมัดหมัดมาหมัดมาครับสู้ศึกครับ แม่รวมมันเลยนะครับเตะขวาเจาะล่างสู้ศึก
อือหือเนี่ยโอ้โหดูครับ มาวันนี้นัดบิ๊กเลยนะครับแหมคู่นี้ได้ชกเพียงแค่คู่ที่สองของรายการเท่านั้นเอง นี่ครับดีกรีก็ถือว่าแชมป์ชนแชมป์แล้วครับคนหนึ่งนี่แชมป์มวยสามยกอีกคนหนึ่งนี่อดีตแชมป์ราชดำเนินหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์โอ้โหดูครับไม่สนแล้วครับตอนนี้มากลางเวที เดี๋ยวดูนี่ครับโอ้ยสายหน้าอ่าถูกที่ถูกเวลาเลยครับของดีนี่ครับขยับโดนสายหน้าบาย เดี๋ยวดูสู้ศึกโอ้โหประสานแข้งกันเลยครับตอนนี้
เอาละครับนี่นะครับจังหวะดูว่ายางใครจะแตกก่อนกันนะครับเพราะว่าเน้นช่วงล่างกันเป็นพิเศษเลยนะครับคู่นี้ขยับเข้าไปนี่ครับมีหมัดด้วยโอ้โหมาก็มาเป็นชุดเลยนะครับ เพชรแสนแสบมีแข้งขวามาดูวงในจังหวะไล่แขนนะครับ ไล่แขนกันไป เอาถ้าตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
แข้งขวาเตะจอมาครับแข้งซ้ายครับมาทั้งขวาทั้งซ้ายแหละครับแข้งของเพชรแสนแสบครับ ถีบไว้ก่อน สู้ศึกพยายามหั่นช่วงล่างครับเจอแข้งขวาแข้งซ้ายครับ แม่แกออกมาทีนี่ออกทั้งขวาทั้งซ้ายเลยนะครับมาแบบ หนึ่งสองอะครับแข้งของเพชรแสนแสบ
อือหือ ฟันล่างบายสู้ศึกเพชรแสนแสบ อือหือบวกบวกหมัดแข้งโอ้ยมา มา โอ้ยดูหวาดเสียวครับช็อตหวาดเสียวนี่หลายจังหวะแล้วนะครับคู่นี้นี่ครับขยับ อือหือดูครับ
นี่เพียงยกที่สามนะครับออกกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูยกหน้าเชื่อว่าเกมการชกน่าจะเร้าใจกว่านี้แน่นะครับขยับเข้าไป โอ้ลีลาการชกนี่ถือว่าคล้ายกันเลยนะครับมวยคู่นี้พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สี่ครับ
รับออกแบบผลิตติดตั้งงานป้ายทุกชนิดนะครับรวมถึงงานรับออกแบบภายในครบวงจร รับเหมาก่อสร้าง โทรไปที่ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ตองสองตองแปดนะครับพร้อมด้วยน้ำจิ้มดาบรันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อย เจ เจ ปอซาวน่าร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นโดยคุณจิ้นเจเจขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มจะเบียดเข้าหาแล้วนะครับเพชรแสนแสบเดินเร็วขึ้นนะครับมีหมัดมีศอกวงในจะปล้ำในโอ้ดูสู้ศึกวันนี้ก็ถือว่าเตรียมมาดีเลยนะครับจังหวะไล่แขนแล้วก็แทงสู้บิดเหลี่ยมเอาเพชรแสนแสบนี่ล้มกิ้งไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับเพชรแสนแสบไม่สนนะครับพยายามจะชนอย่างเดียวเบียดเข้าไปปล้ำในตีไม่ได้นี่กรรมการปรวัตรต้องแยกก่อนครับ
อ่ะชงกันไปครับเข้มเข้มครับ เข่ามา พยายามเนี่ยครับพยายามล็อกพยายามตีพยายามเสียบแล้วก็ขวางเอาไว้ครับสู้ศึกครับ ส่วนเพชรแสนแสบครับเบียดต่อครับ เจอแข้งก่อนเตะซ้ายคืนศอกมาครับ ศอกอันตรายนะครับเพชรแสนแสบครับคราวที่แล้วครับแหมแผงฤทธิ์จากศอกนี่แหละครับที่พลิกเกมช่วงต้นยกห้าครับ ลุยต่อครับเพชรแสนแสบเตะเข้าไปก่อนครับสู้ศึกพยายามล้วงลำตัวครับติดเบรกเอาไว้วงในครับเสียบมาดันเสียบคืนอ้าวขึ้นแข้งขึ้นเข่าเจอแข้งโต้คืนด้วยเข่าครับแทงซ้ายออกสับมามีมีศอกมาสลับนะครับเพชรแสนแสบ
โอ้โหดูครับ ว่าอ้าวติดเชือกนิดนึงแกะออกมาก่อนกลางเวทีนี่ครับเดินติดแล้วเพชรแสนแสบซ้ายโอ้โหดูศอกมาด้วยสู้ศึก ว่า ว่า ว่าเหมือนไม่ใช่อาชีพหลักของทั้งคู่แล้วครับเข่าเอ้ากลางเวทีว่ากันใหม่
ดูว่าเริ่มจะแรงขึ้นมาแล้วนะครับเพชรแสนแสบทั้งศอกทั้งหมัดแล้วก็ลูกแทงเข่าได้เจ็บๆเหมือนกันแล้วเบียดเข้าไปแข้งซ้ายดูนะครับมีแทงแล้วก็คาไว้สู้ศึกแต่เพชรแสนแสบนี่ไม่สนนะครับกรรมการแยกก่อนมาเริ่มกันใหม่สู้กันใหม่กลางเวทียังคงขยับเหมือนเดิมครับเพชรแสนแสบเดินเร็วขึ้นแล้วด้วยมีแข้งนำไปก่อนโอ้โห ดูว่าเครื่องเริ่มติดแล้วครับ
โอ้ถึงพริกถึงขิงเหลือเกินอ้าวแม่เพชรแสนแสบบอกขออีกทีก็แล้วกันครับ ลุยเข้าไปสู้ศึกเตะสกัดไว้ก่อนครับเพชรแสนแสบแทงสู้ศึกดันคืนแล้วก็ไปเข่าแล้วก็ออกแข้งคืนครับเพชรแสนแสบ
โอ้โหนี่ครับ ว่า อือหือเบียดชิดเข้าไปเพชรแสนแสบไหนพลิกออกมาอือหืออ้าวติดเชือกติดเชือกนิดนึงโอ้คู่ขี้สูสีจริงๆครับคู่นี้ ว่านี่ครับอยู่ในช่วงท้ายๆยกสี่โอ้เชื่อเหลือเกินครับเดี๋ยวเราจะได้ตามกันในยกชิงดำยกสุดท้ายนี่แหละครับ มาเพชรแสนแสบเควียงศอกเข้าไป นายสู้ศึกตีโอ้โหดู มาอ่ะติดเชือกติดเชือกแกะออกมาก่อนครับอาจารย์ปรวัตรเพชรแสนแสบสู้ศึก ว่ายังไงยังไงครับโอ้โห สุดมันเลยครับพักแป๊บเดียวครับคุณนะครับอดีตยอดมวยไทยอดีตยอดแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยนะครับสอนให้ด้วยตัวเองเลยครับที่สาสกุลยิมตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลองสี่ขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าคลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่อุปกรณ์มวยไฟเตอร์น้ำจิ้มดาบลันสารคามรวมถึงคุณจิ้นเจเจขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับสถานการณ์ถือว่าชิงดำเลยนะครับคู่นี้เบียดเข้าไปเอาเพชรแสนแสบเดินอย่างเดียวสู้ศึกก็วงในคอยไล่แขนแล้วก็ตีโต้นะครับเกมการชกนี่ยังไม่จากกันเลยครับมาดูกับระยะเวลาที่เหลืออีกสองนาทีครึ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเอายังคงเดินสู้ศึกก็มีลูกขวางเอาไว้เกมก็ถือว่ายังคู่ขี้ครับ
แม่คู่นี้เจอกันทีไรครับบีบหัวใจทุกทีแหละครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหอีกสองนาทีกว่าๆเลยนะอืม ยังไงครับพอใจในผลงานของตัวเองทั้งคู่หรือเปล่าแล้วครับแม่ดูครับ สู้ศึกก็ไม่เข้าเพชรแสนแสบก็ไม่เข้าครับทีนี้ปวดหัวแล้วพี่บอล
ครับโอ้โหนี่ครับหนักใจที่สุดก็กรรมการด้านล่างที่ให้คะแนนทั้งสามท่านนี่แหละครับ โอ้โหดู ว่าอาจารย์ปรวัตรผู้ชี้ขาดบนเวทีก็พยายามสับมือบอกออกอาวุธกันอีกนิดนึงนะนี่แหละครับอือ อ่ะนี่อยู่ในช่วงว่าแต่ว่าก็ต้องยอมรับเลยนะครับคู่นี้นี่ระฆังยกแรกดังขึ้นก็สาดใส่กันแบบไม่หยุดไม่หย่อนแล้วครับเพิ่งจะมาจักจากกันนี่ประมาณครึ่งยกของยกสุดท้ายนี่แหละครับ
มาผ่อนกันในยกสุดท้ายนะครับแล้วก็ทีมงานก็ต่างฝ่ายต่างมั่นใจด้วยกันทั้งคู่อีกแล้วนะครับมาดูนะครับว่าใครจะคิดผิดคิดถูกครับมวยคู่นี้สู้ศึกก็ปักหลักนะครับดูนะครับโอ้เพชรแสนแสบเองก็มั่นใจ กรรมการก็พยายามจะสับมือนะครับ ให้ทั้งคู่นั้นชกกันอีก มาดูนะครับว่าเวลาอีกหนึ่งนาทีเศษๆต้องหยุดนะครับเรียกทั้งคู่มานะครับเอาให้เอากันหน่อยนะครับหนึ่งนาทีสุดท้ายครับ
มีอีกสักจังหวะหรือเปล่าล่ะครับ เดินทางมาถึงนี่คู่ที่สองนะครับวันนี้นัด birthday เสี่ยเนา PETCHYINDEE ครับ PETCHYINDEE บวกพอหลักบุญครับ ไปทางไหนดีแล้วครับแบบนี้ครับ สู้ศึกทีซีมวยไทยหรือว่าเพชรแสนแสบอพิมลศรีหรือว่าสจโต้งปลาจีนนะครับ คู่นี้ครั้งแรกที่เจอกันที่ราชดำเนินเป็นมุมน้ำเงินนะครับวันนั้นโอ้โห พลิกชนะมาแบบว่าเส้นยาแดงผ่าแปดเลยครับยกห้าครับมาพลิกเอาต้นยกห้าครับเพชรแสนแสบ เที่ยวนี้เดี๋ยวดูครับจะย้ำแค้นหรือว่าสู้ศึกจะล้างตาได้
นี่ครับมาอีกอึดใจเดียวครับเดี๋ยวเรารู้แล้วครับว่าภาคที่สองนี่ ฝ่ายน้ำเงินจะย้ำแค้นหรือว่าฝ่ายแดงสู้ศึกรุ่นพี่จะสางแค้นได้ครับมานี่ครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสพอใจในผลงานของตัวเองด้วยกันทั้งคู่หมดยกสุดท้ายแล้วครับหมดยกสุดท้ายนี่แหละครับอือหือ นี่ครับว่า นี่ครับท่านสจโต้งปลาจีนนะครับขึ้นไป รับลูกศิษย์ก็คือเพชรแสนแสบทางมุมน้ำเงินเลยครับ นี่ครับอาจารย์ปรวัตรเดินไปรับใบคะแนนใบที่สองและกำลังเดินมาที่ใบสุดท้ายแล้วก็ชูไปที่ มุมแดงครับ สู้ศึก ที ซี มวยไทยครับนี่ครับวัน